ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจคุณ
มันก็แปลกๆนะสอน
อะไรแปลกขอรับหลวงตา
ตอนที่หลวงตาไปหาของที่บ้านโยมทิ้ง <laughs> อายุวันโนสุขังพลัง หลวงตาเห็นของวางอยู่ที่บ้านโยมทิ้งตั้งสองสามที่
หลวงตาเห็นของที่วางไว้สองสามที่
อืม อายุวันโนสุขังพลัง
กับผมว่ามันผิดปกตินะขอรับหลวงตา ทายทองมันขโมยทีเดียวแล้วทำไมมันถึงฝังไว้หลายที่
เอาละอย่างนั้นเรารีบกลับกันจะไป
เราจะหาให้เสียเวลาทำไมเล่าขอรับนายหญิง ถึงอย่างไรอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเงินน่ะมันอยู่ที่ไหน
หาหาไปเถอะนะมันจะได้ดูสมจริงอย่างไรเล่า
แต่กระผมคิดว่าหาไปมันก็เสียเวลาเปล่าๆนะขอรับ
อ่วม นี่เองอยากให้เราทั้งสองคนถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะไปแขวนคออย่างนั้นหรือ หาหาไปเถอะนะ ยิ่งเราหาไม่ได้เจ้าทองก็ยิ่งรับกรรมแทนเรา เออ ว่าแต่ว่าเองไปดูที่ที่เองฝังไว้แล้วหรือ
อย่าห่วงเลยขอรับนายหญิงถึงอย่างไรเงินมันก็ไม่หายไปไหนหรอกขอรับ และการที่เราโยนความผิดให้ทองเป็นแพะรับบาปนั้นมันก็เหมาะสมที่สุดแล้วขอรับ
เจ้าทอง เอ็งบอกข้ามาสิว่าเอ็งเอาเงินไปไว้ที่ไหน บอกกับข้ามาคนเดียวนี่แหละ ข้าจะได้ปล่อยตัวเอ็งไป เมียข้าจะได้ไม่ต้องมายุ่งด้วย จะได้หมดเรื่องหมดราวสักทีหนึ่ง ทอง บอกข้ามาเอาเงินไปไว้ที่ไหน ข้าขี้เกียจตามหาเต็มทนแล้วนะเว้ย
เออ กับผมไม่ได้ขโมยเงินของนายบุญทิ้งเลยขอรับ
ไอ้นี่ผู้ร้ายปากแข็งจริงๆ สงสัยต้องหาวิธีรุนแรงซะละ ข้านะไม่ไว้ใจคนในบ้านอุตส่าห์หาเด็กมาอยู่เป็นเพื่อนเมียข้า แต่กลับเหมือนเอาโจรไว้ที่บ้าน ไอ้ทอง มึงเอาเงินไปไว้ที่ไหนฮะบอกมา
กับผมไม่เคยเข้าไปในห้องแม่ส้มเกี้ยงเลยขอรับ
เฮ้ย
กับผมไม่เคยเข้าไปในห้องนั้นจริงๆ
ไอ้นี่พูดดีไม่ได้ซะละ ชอบทำให้เกิดโทสะ ไอ้ทอง เร็วๆเข้ามึงโดนเฆี่ยนแน่บอกมา เงินอยู่ไหน มึงจะบอกหรือยัง ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง ต้องโดน ไอ้ทอง เร็ว บอกมาว่าเงินอยู่ไหน เร็วเข้า มึงจะบอกหรือบอกไอ้ทองฮะ บอกหรือไม่บอก ตายแน่ตายคาหวายกูแน่ ไอ้ทอง
โอ๊ยพอแล้ว โอ๊ยพอแล้ว
กุมารทอง
ขอโทษขอรับกับผมลืมตัวไป นึกว่าตัวเองโดน คราวนี้ก็รู้แล้วเนี่ยขอรับ ว่าแม่ส้มเกี้ยงสมคบกับไอ้อ่วมขโมย ให้ไอ้อ่วมเอาไปฝัง ดูต่อดีกว่าขอรับ
ไอ้ทอง มึงจะยอมตายคาหวายได้ไงวะ เร็วบอกมา
พ่อบุญทิ้งฟังความข้างเดียว ไม่ได้ไต่สวนเสียก่อน พอมาถึงเมียฟ้องว่าเงินหายเพราะกระผมขโมย พ่อบุญทิ้งก็เชื่อทันที เพราะฉะนั้นหาของกลางให้เจอเสียก่อนสิ แล้วพ่อบุญทิ้งจะรู้เองว่าเป็นอย่างไร
ไอ้ทอง หลวงตาบอกว่าของอยู่ในบ้านมันก็ต้องอยู่ในบ้านเดี๋ยวข้าหาเจออยู่ได้แหละ แล้วเองจะข้าจะได้เห็นดีกัน มึงนี่มันจริงๆเลย ไอ้ทอง เจอแล้วขอรับนาย เจอที่ไหนวะ ไปดูเองเถอะขอรับ นี่ละ ข้าจะได้ถลกหนังผู้ร้ายปากแข็งสบายใจสักทีหนึ่งนี่ เองมาแกล้งมัดไอ้เด็กเวรแล้วพามันไปด้วย ให้เกิดโทสะ หายออกมา
เห็นไหมเจ้าคะจับได้ค่ะหนังคาเขาเงินทองนี่เกลื่อนพื้นไปหมด ไหเงินก็เจอตรงนี้ตรงที่อีฉันให้มันพักนอน พ่อบุญทิ้งนี่เป็นหลักฐานจัดการลงโทษมันเลยเจ้าค่ะ
แน่ใจหรือแม่ส้มเกี้ยงว่าจะลงโทษข้าได้
ทำไมจะไม่ได้นี่เมื่อเองขโมยของของข้า หลักฐานอยู่ตรงนี้เองก็นอนที่นี่ เดี๋ยวแม่ตบให้ฟันร่วงเลย
ถ้าข้าผิด แม่ส้มเกี้ยงก็ส่งข้าให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเลย
ไม่จำเป็นหรอกขอรับนาย เรื่องแค่นี้ตัดสินมันเสียที่นี่แหละ จะต้องไปรบกวนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้เสียเวลาทำไม พูดจายโสเยี่ยงเนี้ย หักคอมันแล้วฝังเลยไหมขอรับ
เออาก็จะฆ่าเออาก็จะหักคอ
นิมนต์ขอรับหลวงตา
พ่อบุญทิ้ง จะมาตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินคดีความที่นี่ไม่ได้นะ นี่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแล้วหรือ
ทำไมข้าจะลงมือไม่ได้นี่มันบ้านข้า
แล้วเจ้าทองมันเป็นใคร มันเป็นทาสพ่อบุญทิ้งหรือ และที่สำคัญยังไม่มีหลักฐานเลยว่าเจ้าทองผิด
นี่ไงหลักฐานเกลื่อนพื้นอยู่นี่ไงเล่า
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นฝีมือเจ้าทองอ่ะ
ก็
เออ จริงๆอะเราก็ไม่มีสิทธิ์กระทำโดยพลการ ที่ข้าเคี่ยนตีเองข้าก็ผิด แต่เองมันอกตัญญูเลี้ยงไม่เชื่อง เป็นใครใครก็โมโห
ข้าโหสิให้
เองนี้เองมันกวนโทสะแบบเนี้ย ข้าถึงดีกับเองไม่ได้อะ กระผมต้องกราบเรียนหลวงตา เป็นคนตัดสินความและขอรับ
อันศิษย์ดีย่อมเป็นสี แก่ครูสอน ไม่ริดรอนทำลายให้ขาย หน้า ศิษย์ไม่ดีชอบก่อกรรม นำทุกข์มา อาจารย์ว่า ไม่ดื้อรั้น สำคัญ ตน โบราณว่าเด็กดีเป็นสีบ้าน เด็กเกียจคลานทะเลทลาย ไม่ฝึก ฝน ทำลายชาติบ้านเมืองให้อับจน ทำลายคน ทั้งพ่อแม่และอา จารย์
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่